กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภา และท่านสมาชิกวุฒิสภาทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาวสุภัทรา นาคะผิว กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะคะ ดิฉันก็ขอกราบขอบพระคุณทางท่านสมาชิก และก็ท่านกรรมาธิการเป็นอย่างสูงนะคะดิฉันทราบว่าท่านให้ความสนใจกับรายงานประเมินสถานการณ์สิทธิมนุษยชนของกสม.เป็นอย่างมากนะคะ เพราะว่าเอกสารที่ดิฉันได้รับทราบว่าท่านประชุมกันถึง ยี่สิบสอง ครั้งนะคะ แล้วก็มีข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะคะ ซึ่ง ดิฉันคิดว่าพวกเราน้อมรับข้อเสนอแนะทุกประการเพื่อที่จะดำเนินการสำหรับในส่วนที่ดิฉันอยากจะ ชี้แจงเพิ่มเติมก็คือในประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิในกระบวนการยุติธรรม ซึ่ง เป็นประเด็นที่มีการร้องเรียนเข้ามาที่กสม.มากที่สุดนะคะ แล้วก็ยังเป็นประเด็นที่ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน เราเองให้ความสำคัญกับเรื่องนี้และกำหนดให้เป็นนโยบายสำคัญของกสม.ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ด้วยนะคะ ซึ่งมีการดำเนินการต่อเนื่องมา เพราะเรามีการจัดทำสมัชชาสิทธิมนุษยชนแห่งชาติประจำปี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งประเด็นเรื่องสิทธิในกระบวนการยุติธรรมก็ได้รับความสนใจจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและภาคประชาสังคมและภาคส่วนต่างๆจำนวนมากที่เข้ามาร่วมในการที่จะขับเคลื่อนนะคะ รูปธรรมสำคัญ ที่มีการขับเคลื่อนร่วมกัน ตอนนี้ที่ปรากฏเป็นผลก็คือเรื่องการที่ทางกสม.ร่วมมือกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเรื่องของการ เรื่องของประวัติอาชญากรรมนะคะ ประวัติอาชญากรที่ได้มีการเคลียร์ข้อมูลนะคะของผู้ที่มีประวัติอาชญากรรม แล้วก็ อยู่ในฐานข้อมูลแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็ได้ถูก เรียกว่าไม่ได้ฟ้องคดีหรือว่ามีการยกฟ้องไปนะคะ สิบสาม ล้านรายชื่อ ซึ่งอันนี้ก็เป็นผลงานที่ร่วมกันของหลายๆฝ่ายนะคะ รวมทั้งเราเองก็ปีนี้นะคะ เป็นปีที่เราจะให้ความสำคัญกับเรื่องของสิทธิในกระบวนการยุติธรรม โดยเฉพาะกระบวนการยุติธรรมต้นน้ำ เริ่มตั้งแต่เรื่องของการแจ้งความนะคะ การจับกุมคุมขัง การสอบสวนสืบสวนต่างๆ รวมไปถึงเรื่องของการได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวนะคะ ซึ่งทั้งหลายเนี่ยก็เป็นประเด็นที่เราจะดำเนินการร่วมกับภาคีเครือข่ายต่อไปนะคะ สุดท้ายที่ฉันก็ขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงสำหรับข้อแนะนำทั้งหมดที่ท่านมีให้รวมทั้งกำลังใจที่ท่านสมาชิกได้กรุณา ได้ได้เอ่ยถึงนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ